สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาคณิตศาสตร์คลิปที่สองของสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องตัวอย่างปริซึมนะคะซึ่งจะเป็นตัวอย่างของปริซึมในรูปแบบต่างๆนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มที่ปริซึมสามเหลี่ยมกันเลยนะคะนักเรียนคะปริซึมสามเหลี่ยมนะคะถ้าเกิดนักเรียนจะพบทั่วๆไปนะคะก็จะมีในลักษณะของกล่องช็อกโกแลตใช่ไหมคะเคยกินกันบ้างไหมคะยี่ห้อนี้นะคะหรือว่าจะเป็นในรูปแบบของกล่องแซนด์วิชนะคะหรือแม้แต่เป็นกล่องอ่ะกล่องกระดาษรูปแบบของปริซึมสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะซึ่งนักเรียนก็จะพบเจอในชีวิตประจำวันอยู่บ้างนะคะ ปริซึมสี่เหลี่ยมนะคะตัวอย่างที่นักเรียนจะได้พบเจอในชีวิตประจำวันของเรานะคะซึ่งเป็นลักษณะปริซึมสี่เหลี่ยมเนี่ยมีอยู่เยอะมากๆเลยนะคะนักเรียนคะตัวอย่างเช่นกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องสบู่นะคะอ่ะกล่องทิชชู่ใช่ไหมคะหรือแม้แต่ กล่องพิซซ่า นักเรียนคุ้นเคยกันบ้างไหมคะกล่องพิซซ่าเนาะน่าจะเห็นกันบ่อยถ้านักเรียนที่ชอบทานพิซซ่านะคะอ่ะกล่องพัสดุนะคะคุณพ่อคุณแม่สั่งของมาก็จะเจอบ่อยๆนะ หรือแม้แต่กล่องนมโรงเรียนที่นักเรียนได้รับไปดื่มนะคะก็มีลักษณะเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมเช่นกันนะคะ ในส่วนของปริซึมห้าเหลี่ยมนะคะจริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีนำมาใช้อยู่เนี่ยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะนักเรียนคะรูปแบบก็เลยจะไม่หลากหลายนะคะแต่ Kru Bumbim จะยกตัวอย่างนักเรียนดูนะคะเป็นกล่องขนมนะคะซึ่งก็จะไม่ค่อยพบเจอเนาะส่วนมากก็จะเป็นกล่องหกเหลี่ยมหรือไม่ก็สี่เหลี่ยมไปเลยนะคะอันนี้นะคะจะเป็นกล่องขนมคุกกี้นะคะของขนมญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ขนมไหว้พระจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาต่อที่ตัวอย่างของปริซึมหกเหลี่ยมนะคะที่เราจะเจอกันนะคะก็ตัวอย่างเช่นอะไรบ้างคะอ่ากล่องของชำร่วยนะคะ หรือว่าจะเป็นกล่องกระดาษลักษณะทรงหกเหลี่ยมนะคะหรือแม้แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือกล่องขนมนั่นเองนะคะนักเรียนโคอาล่ามาร์ทของโปรดเลยนะคะอันนี้นะคะก็จะเจอได้พบเห็นกันได้นะคะก็จะพบเจอบ่อยเหมือนกับกล่องสี่เหลี่ยมเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนคะกับรูปแบบต่างๆนะคะตัวอย่างปริซึมที่นักเรียนอาจจะได้พบเจอในชีวิตประจำวันบ้างนะคะถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนนะคะต้องการรับชมคลิปย้อนหลังนะคะสามารถเข้าไปชมได้ที่ช่อง YouTube Kru Bumbim นะคะ สำหรับวันนี้ครูบุ๋มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ